ครับผมมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ ที่หก ตุลาหกสี่ครับผมนะครับ เอาเจ้าเจ้าบ่เป็นการเสียเวลาครับผมนะครับ สำหรับควายแม่นี่นะครับความสูงอยู่ที่วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้เนี่ยครับผม ร้อยสามเอ็ดสามสองครับผมนะครับ แต่เป็นควายอ่างนะครับควายอ่างลึกลำโตดีนะครับลำโตยาว ใหญ่หนาครับผมใหญ่หนานะครับ สถานะของเขาตอนนี้นะครับ คือทับเบิ้มพันล้านไว้นะครับ ทับเบิ้มพันล้านไว้นะครับ มีใบมีเอกสารมีหลอดครับผมนะครับ ผสมวันที่นะครับสามสิบกรกฎานะครับหกสี่ครับผมนะครับ กำหนดคลอดนะครับ กำหนดคลอดนี่หมอบ่เขียนนะครับเด้อเขียนแต่มือมือผสมนะครับ ส่วนมือออกมือหยังนั้นมันมันก็บ่เป๊ะๆสำหรับควายนะครับสำสำหรับควายนะครับ หมอก็ บ่ได้เขียนนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่มีเบอร์โทรหมอครับผมนะครับ มีเบอร์โทรหมอรายละเอียดต่างๆถ้าผู้ใดได้ซื้อขายไปแล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ครับผมนะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับ ถ้าเบิ่มพันล้านไว้ครับผม ได้สองเดือนแล้วครับผมได้สองเดือนแล้ว แต่ว่าในตัวท้องครับผมสำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ เป็นควายอ่างหนานะครับลำตัวดีนะครับ ลำตัวดีนะครับ หน้าเขาสวยครับผม แข้งขาใหญ่นะครับ เล็บดีนะครับบ่มีตำหนินะครับเด้อสำหรับควายตัวนี้นะครับ เออบกพร้าวใหญ่ครับผมนะครับ เออบกพร้าวใหญ่ หนาหนา ใหญ่ๆตันๆครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจวิทย์ภูเขียวนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคาครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับผมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาท สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกาศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจสินค้าแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจสินค้าแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ
บ่อาบน้ำคันอาบน้ำสวยกว่านี้
ลำตัวหนาหนาๆอ่างๆครับผม ผู้ใดมักควายสไตล์นี้ครับผมเบื้องท้ายเบื้องหางนะครับ
เล่นตมไม้แม่เขามาใกล้
บ่มีตำหนินะครับ เด้อสำหรับควายตัวนี้นะครับบ่มีตำหนินะครับ ควายหนานะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ร้อยสามเอ็ดสามสองก็กิ่งอยู่แต่มันเป็นควายอ่างควายหนานะครับ ผสมได้สองเดือนครับผม แต่บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ อยากเอาไปรุ่นลูกเบิ้มพันล้านนะครับก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างหลายครับผม จึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ